สวัสดีครับ เบรกพักเที่ยงครับ เอาแบบถูกๆดีกว่า เอาสวัสดีอีกรอบครับเน็ตมาแล้ว ขนมจีนมันบ่อิ่มกันเลยว่ามันเป็นชื่อขนมจีนได้ยังไงมันก็ไม่ได้หวานนะ มันก็แค่เป็นเส้น ทั้งที่มันไม่ได้หวาน
ขนมจีนแต่มาจากเมืองไทย
อืม
ทำไมมันไม่อยู่ประเทศจีนใช่ปะ
ใช่
สิ่ง
ก็เพราะว่าไทยก็อพยพมาจากจีนไง มันก็เลยเป็นต้นกำเนิดเรียกขนมจีนมาจนทุกวันนี้เพราะว่าจีนมาอยู่เมืองไทยจีนเขาก็มาทำใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่แบบว่าไทยทำหรือว่าลาวทำก็จีนมาทำแล้วไทยก็ทำตามประมาณเนี้ย
มันไม่ไปยุ่งเขาไหม
มากินตวยกันเน้อ ภาษาเหนือ โอ้ย เส้นดีดตาแตกซะเนาะ วันนี้ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนเราเลย ยังเป็นศูนย์อยู่ นึกว่าลืมอะไรลืมใส่กระชาย เขียวหวานต้องใส่กระชายนะ สองจับไม่อิ่มครับ ต้องกินข้าวด้วย ถ้าบ่กินข้าวก็บ่แล้ว มันไม่อิ่ม อันนี้เป็น เพื่อนร่วมงาน เอามาแบ่งกันคือผัดกะเพรา กินให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นว่า เน็ตหายอีกแล้วเน็ตขีดเน็ต สะดุดอีกแล้ว อันนี้จานที่สองครับ จานแรกเป็นขนมจีน มากินด้วยกันนะครับ มีผู้ชมอยู่4ท่าน เอาเหลือ2แล้ว อยู่ที่ทำงานครับวันนี้เบรกพักเที่ยง เบรกพักเที่ยงแล้วก็5 ทุ่ม พอไปกินอีกทีก็ตี 1ตี 2คือข้าวเย็น ผัดกะเพราเจ้าใส่หยังที่เฮ็ดแซ่บอยู่ ใส่รสดีหรือชูรส
รสดีพร้อมชูรสพร้อมใส่เบิดซุอย่าง
ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรมาให้กินนะ
ผัดกะเพราหมูค่ะ
วิธีทำทำยังไงคือมันคือแสบๆอยู่
ก็ใส่ทุกอย่างนั่นแหละที่
ทุกอย่างคืออหย่างกระเทียมบักพริก
<laughs> ดีกระเทียมพริก น้ำมันหอย
แล้วก็ผัดแล้วก็อ๋อน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
จะใส่รสดีหรือชูรส
ใส่รสดีด้วยชูรสด้วยสองอย่างน้ำตาลนิดนึง
ปาด อืม ใส่ซีอิ๊วหวานอยู่บ่
ใส่ซีอิ๊วดำจ้า
อืม มันต้องใส่ซีอิ๊วดำเนาะมันจั่งสิแซ่บ
แมนถูกต้องจ้ะ
ข่อยบ่เคยใส่เลยวะ
จะลองใส่บนกระแสบขึ้นอย่าง
อืม
ผัดกะเพราผัดอหย่างใส่ซีอิ๊วดำอร่อย
อืม
ถ้างั้นเขาสิใส่อัน ผัดซีอิ๊วบ่เขาจะใส่ซีอิ๊วดำแซ่บได้
อืม
อืม จะไม่กินอ่างหนาเนาะ
อืม
หิวและล่ะ
ไปย่างหนีอย่ามาเบิ่ง
เอา แต่ว่ามันสิโอนโอ้ยหิวบอก ผู้ใดถือเลขมันอยู่บ่เนาะงวดนี้
บ่มีผู้ถูกเลยเจ้ามือแดกเรียบ
อยากได้บ่จ้า ไอ้ข่อยก็บ่รู้ว่าสิบอก
อืม เอาเว้า
สวัสดีค่ะ อัน1สิงหานี่2567นี่ อันหนูกะสิมีความฝันเป็นแนวทาง เลขเด้อค่ะเด้อ ติดตามเบิ่งดาเซียนคันฝันดีๆสิมาบอกเด้อจ้าเด้อว่าเลขสิมีงวดว่าหันก็เข้าจ้ะ63กับ21จ้ะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมติดตามเด้อเดี๋ยวหนูฝันดีๆหนูสิมาไลฟ์สดบอก อีกเทื่อนึงนะคะเด้อใกล้ๆมื้อพุ่นละ ขอบคุณค่ะ
ยามใดเพิ่นสิไปเปิดเพจใบ้หวยบุนี่ อันนี้จานที่สองครับ เบิด บ่เหลือ แล้วผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมนี่ มิโค CW ฮัลโหล แล้วก็ สุทธิพร สุนทรพจน์ เจ้าของเพลงอิหยังเกาะ ที่ร้องว่าอั่นมานอนตะแคงร้องไห้น่ะแหม สิทธิพรสุนทรพจน์ กับเพลงอั่นร้องเพลงยโสยโสน่ะ คันอยากรู้ว่าสิทธิพรสุนทรพจน์ร้องเพลงหยังก็พิมพ์สิทธิพรสุนทรพจน์เข้าไปมันก็สิขึ้นดอก ว่าเพิ่นร้องเพลงหยัง
ถ้าไม่ถูกฉันไม่ ฟังอย่างนี้
กินอะไรคะ
เห็นไหมแกงเขียวหวาน
โอ้ย
เนี่ยไม่ได้ใช้ช้อนตักนะเทเอา
ไปหาอะไรกินแต่ไม่พ้นไก่ดีแล้ว เฮ้ยเสียใจจะหากัน
ได้ยังไม่กิน
ไม่มีอะไรเลย ออกไปดูข้างนอกก่อน
ผัดกะเพราก็เยอะมากเลยนี่เต็มหมดนี่ข้าวก็มีนี่ไหม
หาอะไรกินก่อน หาไก่
อันนี้เขาจะเหลือบ่
แม่
ข่อยกินเด้อ
กินรถแต่เขาก็กินของไปรถ
ข่อยสองจานแล้วข่อยก็ยังบ่อิ่มแหม
เอาได้เพราะฉันยังจะบอกอยู่มีเขาเด้อ
ข่อย มันบูดบ่วะ
ปวดได้ไหมหูเศร้านี่
เอาเจ้าหงจะบ่ได้ซื้อบ่
ว่าแล้วข่อยหูเอา
ถ้าเขาซื้อมันสิบูดนะ
ข่อยหูของเราไม่ได้ยังดีข่อยหูเศร้านี้ข่อยหูยัง
ข่อยกินสองจานแล้วข่อยก็ยังบ่อิ่มแปลกว่ะ ข่อยก็สิหิวบ่แล้วแต่ว่า โอ้ เจ้าสิซิมต่อกัน
อืม
ผัดกะเพราเจ้าก็แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ แต่แกงเขียวหวานไม่กินแล้วไม่ได้แค่นั้น
อันนี้จานที่สามครับ
ใส่ไม่พ้นปีกไก่ข้าวเหนียวเอาหมดแล้ว
ข้าวเหนียวปิ้งไก่บ่
เออ ไม่มีอะไรกิน กว่าจะบันทึกสำเร็จ
เกลี้ยง นมถั่วเหลืองอีกกล่องนึง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ